สถานีเขาค้อค่ะ
เออ ปูนปูน
ชักกระชักปูนปูน จะขึ้นรถไฟค่ะทุกคนเป็นรถไฟที่วิวสวยมาก คนละ50 บาทค่ะ
มันไปถึงไหนอะครับรถไฟ อ๋อ
เอาสุรินทร์เขาค้อนี่
สุรินทร์
สุรินทร์จากสุรินทร์ถึงเขาค้อค่ะ
เออ
ไปนี่นะคะก็จะผ่านสุรินทร์แล้วก็เข้าลำพูนออกลำปาง
อ๋อเข้าลำพูนลำปางเขาค้อ
อ๋อ เราเริ่มต้นจากสุรินทร์ก่อนเหรอ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเราไปนั่งรถไฟกัน
ค่ารถไฟคนละ50 บาทค่ะ
เฮ้ยรถไฟเขาค้อ
รถไฟเขาค้อพร้อมค่ะพร้อม
<laughs> เออ สกายวอล์กเปิดถึงกี่โมงอะครับ
6 โมงเย็นค่ะ
อ๋อไปไปดาว
ไปค่ะทุกคนมาขึ้นรถไฟกันค่ะทุกคน
รถไฟเขาค้อนะครับ
โอ้ เป็นรถไฟที่วิวสวยมากค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูเฮ้ยวิวสวยจริงนี่
โอ้ย
รถไฟเขาค้อ
เอาเขานั่งหน้าตัวมันบอกนั่งหน้า
งั้นเราไปตรงนู้นก็ได้ดาวอุ้ยนี่ไงน้องมาแล้ว
มีน้องมาด้วย
นี่มีเพื่อนร่วมขบวนด้วย
เขานั่งขบวนไทยหรือขบวน
ขบวนตรงนี้ก็ได้นี่เออนี่นี่นี่เออท้ายๆหน่อยก็ได้อุ้ยวิวสวยมาก พร้อมไหม
พร้อมมากค่ะ
รถไฟเขาค้อ
ให้คนขับอยู่ทางไหน
อ๋อนู่นนู่นนู่น
คนขับอยู่ข้างหน้า
ตอนนี้เราอยู่สถานีอะไร
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีสุรินทร์โอ้เขาค้อ
ไม่ใช่เขาค้อ
เขาค้อแล้วต่อไปก็จะไปสุรินทร์
อ่า
ก่อนขึ้นรถไฟปากก็สวยก่อนค่ะ
เติมเติม
เติมก่อนค่ะ
นี
เป็นรถ่ไฟ open air ค่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
อุ๊ย
ไปแล้ว
ไปแล้วค่ะ
ค่ะนั่งตัวตรงนะคะอย่ายกซ้ายยกขวานะคะเดี๋ยวรถไฟจะตก
อ๋อโอเค
อ๋อเดี๋ยวรถไฟตกรางค่ะ
ต้องนั่งนิ่งๆนะครับอย่าโยกนะดาวเธอตื่นเต้นมันจะโยกไหมนะ
ตื่นเต้น อุ้ยตรงนั้นเห็นวัดผาซ่อนแก้วด้วย
ใช่ เฮ้ยไปแล้ว
ไปแล้ว
สวัสดีครับ เฮ้ย
ว้าว
รถไฟเขาค้อ เอ๊
ชึกกระชักชึกกระชักปูนปูน
เออ
ชึกกระชักชึกกระชักปูนปูน โอ้
เฮ้ย ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟเขาค้อแล้วครับนี่เห็นไหม เออ
สิมีคนมาขายบักคำดองบ่ เฮ้ยสถานีเพชรบูรณ์
ตอนนี้เราอยู่สถานีเพชรบูรณ์นี่เห็นไหม
เพชรบูรณ์ค่ะ
เฮ้ยชอบความแบบรถไฟเขาอ่ะนี่เห็นไหม
เออ ชึกกระชักชึกกระชักปูนปูน
นี่น่ารักมาก ไปแล้ว
ไปแล้
วิเร็วแล้วตรงเนี้ย
ว เออ
โอ้
ว้าว
โอ้โหดูวิว สวยมาก
เฮ้ยทำไมมันเร็วขึ้นเร็วขึ้น
<laughs> ทุกคนเห็นไหมครับอันนี้เราเห็นวิวที่เป็นภูเขาแล้วก็มีหมอกด้วย นี่สถานีเขาค้อ
นี่สถานีเขาค้อ
สถานีเขาค้อ เฮ้ยเปิดประสบการณ์มากอ่ะคนละ50 บาท เอ้ แล้วก็ด้านบนตรงโน้นจะเป็นสกายวอล์กนะ อ๋อ เฮ้ยตรงนี้วิวสวยมาก
โอ้ สถานีข้างหน้าสถานีสุรินทร์ค่ะ
สุรินทร์สุรินทร์
สุรินทร์มีช้างด้วยไง
เฮ้ยสวยมากสวยมากดาวข้างหน้า เฮ้ยวิวดีมาก ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีสุรินทร์นะครับเนี่ยวิวสวยมาก
สุรินท ร์มีช้างด้วย
<laughs> นี่เห็นไหม สถานีสุรินทร์ อ๋อนี่ครับเขามี ช่างภาพมาถ่ายรูปให้ เฮ้ยชอบอ่ะ
นี่เขาจะเข้าอุโมงค์แล้ว
<laughs> นี่เห็นไหมทุกคนข้างบนนี้เป็นสกายวอล์กนะครับ
หุยมีช้างนี่ไง
ไม่ใช่ช้าง
ก็ช้าง
<laughs> อ๋อ
นี่
นึกว่าบอกอันนี้เป็นช้าง
โมเมนไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าอุโมงค์ นี่
เฮ้ย
มาแล้วโอ้โห
ว้าว
เอาดาว2 นิ้วสู้กล้องหน่อยสู้กล้องสู้กล้อง
กดไม่กดไม่รู้ยิ้มไว้ก่อน
<laughs> ยิ้มไว้ก่อน
เฮ้ยมีควายควายลุง
ควาย
ควายควายลุงควายลุงควายลุง
<laughs> เฮ้ยชอบความแบบไอ้นี่มากเลยอะ
ปีกปีก
ตอนบีบแตรอะ
ถึงแล้วสถานีเขาค้อ
<laughs> เฮ้ยสนุกดีนะ
ไม่อยากนั่งอีก
<laughs> นี่สถานีเขาค้อเรากลับมาแล้ว
สถานีเขาค้อ
เออ วิวดีมาก
สนุกมาก
กลับมาแล้ว
ว้าว
อ๋อนี่ไงเขาวนอีกรอบนึง เอ้ย <laughs>
วนอีกรอบนึง ชอบเสียงแต่มากเลย
ใช่
เวลามีคนยืนเขาจะได้รู้ไงว่ารถไฟมา
<laughs> นี่เห็นไหม เฮ้ยเปิดประสบการณ์มากเลยอ่ะสนุกดี เป็นไงตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
<laughs> คิดหอดตอนนั่งรถไฟเมื่อวานเนาะ
<laughs> มันไม่มีข้าวเหนียวไก่ย่าง ไก่ย่างส้มตำ
<laughs> ต้องมีข้าวเหนียวไก่ย่าง
จอดสถานีสุรินทร์ก็จะมีอะไรขายนะ
เออ <laughs> ไหนใครคอมเมนต์หน่อยว่าแวะสุรินทร์ต้องซื้ออะไร เฮ้ยเราชอบตรงนี้มากอะดาว
มันเร็วดี
นี่ แล้ววิวสวยด้วยนะเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือวิวข้างทางนะครับตอนเรานั่งรถไฟนะครับเนี่ยคนละ50 บาทนี่วิวสวยมาก สถานีเขาค้อ
ว้าวเขาให้นั่งสองรอบเลย
<laughs> เฮ้ยสนุกดีอ่ะ นี่สกายวอล์กเป็นสะพานกระจกอยู่บนนี้เอง
สุรินทร์
โหแล้วดูวิวตรงนี้ เฮ้ยสวยไหม นี่ ปูนปูน
ปีปีปี
วิวสวยมากตรงนี้ โอ้โห
จอด
จอดถ่ายรูป <laughs> โดยครับพี่ช่างภาพกำลัง ถ่ายรูปให้ เข้าอุโมงค์แล้วอันนี้ลำปางวะเนี่ย
เข้าอุโมงค์แล้ว ไม่ใช่สุรินทร์
<laughs>
ช้างอยู่นั่นไง
นี่นะครับเข้ามาในอุโมงค์แล้ว
แต่ดังมาก
สนุกมาก <laughs> รถไฟเขาน่ารักมากเลยอะ <laughs> ชอบอะ
ทำไมแบบเล็กๆแต่ว่าบรรทุกได้อันนี้เลยเนาะลุงเนาะ
นี่
ขบวนหนึ่งก็นั่งได้ 2-3 คนเลย
ใช่ข้างหน้าเราเป็นสถานีเขาค้อ นี่มาถึงแล้วเขาค้อ
เขาค้อ
<laughs> เออ ปูนปูนจะเข้าสถานีแล้ว
สิ้นสุดสถานีเขาค้อผู้โดยสารโปรดเตรียมเก็บกระเป๋าสัมภาระของท่านให้เรียบร้อย
<laughs>
โปรดตรวจสอบสัมภาระของคุณให้เรียบร้อยก่อนลงจากสถานีรถไฟ
เออมาถึงแล้ว
ถึงแล้ว
เป็นไงสนุกไหม
สนุกมาก ย้อนวัยมากเลย
เปิดประสบการณ์มาก อันนี้เป็น
50 บาทสนุกมาก
50 บาทเป็นการนั่งรถไฟแบบนี้ครั้งแรกของเรา <laughs> อุ้ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
นี่น่ารักมาก
เฮ้ย ขอดูหน่อย นี่
คนหน้าน่ารักมากเลยเนี่ย
<laughs> ว่าจะคล้องก้นแล้วเนาะ เออ นี่สถานีสุรินทร์
นี่น่ารักมากเนี่ยเห็นวิวพระฐานวัดผาซ่อนแก้วด้วย
เออ อันนี้คิวกี่บาทครับ
ถ้าพร้อมกรอบอ่ะ100
อ๋อ นี่
100รูปเป็นที่ระลึกค่ะทุกคน ถ้าใครมาที่นี่ก็จะได้รูปสวยๆกลับนะคะ
<laughs>
อันนี้รูปละ 100พร้อมกรอบค่ะ
เออนี่